ครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูไม้แดงที่ทนแล้งได้ดีนะครับ ฝั่งนู้นก็ทนแล้งอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมถึงตายไปเนาะเพื่อนเนาะ ทีนี้ตรงนี้สองต้นนี้ทนแล้งได้ดีมากนะครับ น้ำก็น้อยเนาะ ทีนี้เราก็มาปลูกไว้อย่างนี้เพื่อนๆ แต่ขณะที่เราปลูกนะครับ เราก็มีผักหวานเหน็บไว้ด้วย เพื่อนๆนี่ครับ ผักแดงเริ่มต้นแดงเริ่มโตนะครับ ผักหวานก็เริ่มมาแล้วนี่เพื่อนๆ เนี่ยไม่ได้รดน้ำนะครับ นานๆเจอน้ำครั้งหนึ่ง ดูเถอะผักหวานกับต้นแดงโตเท่าๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอีกต้นหนึ่งทางนู้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ปลูกผักหวานต้องมีพี่เลี้ยงครับ นี่ครับ ไม้แดงต้นโตแล้วนะครับ ดูต้นผักหวานครับเพื่อนๆนี่ด้านล่างนี่ครับ เห็นผักหวานไหมนี่ ต้นผักหวานก็แข็งแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะโตไปด้วยกัน นี่ขนาดเราตัดหญ้าแล้วไปถูกต้นแดงนะครับ นี่ฮะ ขาดเลยนะครับคิดว่าจะไม่รอดแล้วนี่ครับ ธรรมชาติเขาก็อยากมีชีวิตเนาะนะครับ แล้วก็เราปลูกอาหารเข้าไปกับเขาด้วยนะครับ ก็เป็นอาหารร้อยปีของเราครับ ตามสโลแกนสวนบ้านพันไม้พอเพียงครับ ปลูกอาหารปลูกพืชปลูกชีวิตครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ